คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Fortuna Channel และกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวสล็อตทุกคนด้วยจ้า วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lucky Neko จ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา bet เบาๆนะคะ เป็นขั้นต่ำนะคะ แล้วก็ feature ค่ะที่ 300 เลยทุกคน scatter อีกหนึ่งตัวว่ายังไงคะ ตกไหม โอเคค่ะ รวมเป็น 4 ตัวนะ ชนะการหมุนฟรีนะคะ 10 รอบ รอบแรกกันเลยจ้า รอบที่ 2 ค่ะ จะเก็บได้หรือเปล่าตัวคูณเพิ่มขึ้นนะ เจอน้องเหมียวทองนะคะมาแล้วค่ะซูชินะคะยังคูณต่อนะคะ ไปที่คูณ 6 เลยค่ะทุกคนเลข 10 มาแล้วค่ะ ยังไงคะ scatter ตัวเดียว โอเค เข้ามา 30 นะคะทุกคน มาแล้วจ้าซูชิดอกนี้นะคะ แล้วก็คูณเพิ่มขึ้นนะคะ เข้า 48 ค่ะทุกคน อีก 5 รอบของเรา ลุยลุยเลยจ้า ตัวคูณเพิ่มขึ้นนะคะ scatter ค่ะ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว จะฟาดอีกไหม อีกสัก 10 รอบดีไหมนะ ยังไง โอเค 14 ค่ะ คูณนะคะ ตัวคูณที่เพิ่มขึ้น scatter มาอีกแล้วทุกคน มาให้ลุ้นเล่นๆกันอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรจ้า 22 นะคะ เข้ามาแล้วจ้า พัดดอกนี้นะคะ คูณ 16 เข้าไปค่ะโอ้ยยิ่งหลังๆเนี่ย ยิ่งดอกใหญ่นะ รางวัลก้อนโตออกเลยนะคะ 96 จ้า รับเลย น้องเหมียวให้โชคจริงๆด้วยจ้า อ้าว คูณเข้าไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ซูชิค่ะทุกคน ข้าวปั้นนะคะ ไปเลยจ้า เก็บมา 48 ค่ะทุกคน รอบนี้คูณเพิ่มเป็น 22 รอบสุดท้ายว่ายังไงจ๊ะ คูณเพิ่มนะทุกคน แต่ว่าหมุนไม่ชนะนะคะ รางวัลรวม 244 จ้า ตามไม่ทันจริงๆนะ ดอกนี้จ้ะไม่เป็นไรค่ะ เล่นฟีเจอร์ 300 นะทุกคน ไปเลยครับ ยังไง มานะคะ 4 ตัว หมุนฟรี 10 รอบ อีกเช่นเคยจ้า รอบแรกของเรา คูณเข้าไปเป็นคูณ 4 นะคะ กับตัว A ค่ะ ต่อได้ไหม โอเค ไม่เป็นไรจ้า อีก 7 รอบของเรานะคะ อุ้ย คูณเพิ่มเป็นคูณ 10 เลยค่ะทุกคนทีนี้ถ้าหมุนชนะก็คูณดอกใหญ่หน่อยนะคะ คูณเข้าไปอีกค่ะทุกคน เจอน้องเหมียวอีกไหม โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ไม่งั้นตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน มาแล้วจ้าน้องเหมียวคูณเข้าไป 14 นะคะ พัดค่ะ แล้วก็ข้าวปั้นนะคะ อุ้ยวายขนาดนี้ค่ะ ต้องไปได้ต่อแล้วล่ะค่ะทุกคน หูย กินอิ่มจริงๆนะคะทุกคน รับโชคเลยค่ะ โหยรางวัลก้อนโตออกเลยนะคะ ดอกนี้เป็นซูเปอร์เมกะ271 ค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่คูณ 14 นะคะ เป็นคูณ 18 แล้วค่ะ เจอน้องเหมียว ลัคกี้ฮีโร่เข้าไปนะคะ โอเคค่ะ มาจ้า 187 ไปจ้า เจอวาย เจอเนโกะอีกหนึ่งตัวนะคะตัว A มาแล้วค่ะ โอ้โห ดอกนี้นะคะ ปังจริงๆ ตัวคูณไม่หยุดหมุนชนะก็ไม่หยุดนะคะทุกคน scatter ยังจะมาอีกค่ะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะคะ คูณ 32 ค่ะ รางวัลก้อนโต เมกะนะคะ 476 ค่ะ ทีนี้ถ้าหมุนชนะก็คูณเยอะก็โอเคแล้ว โอ้โห คูณ 36 แล้วทุกคน รอบสุดท้ายขออีกสักดอกหนึ่ง โอ้โห ได้เป็นแต่ตัวคูณนะคะ เดี๋ยวเรามารับรางวัลรวม 833 ค่ะ ดอกนี้ สำหรับใครที่อยากลองหมุนนะคะ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้ Fortuna และ Neko ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ